รู้แล้วรวย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมและรายการรู้แล้วรวย รายการที่จะพาทุกท่านมารวยไปกับเราครับ ด้วยผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจ และกำลังอยู่ในกระแสนิยมในขณะนี้ครับ ผลิตภัณฑ์ที่ว่านั้นวันนี้รายการของเราจะคุยกันเรื่องอะไร ต้องมาพบกับแขกรับเชิญกันก่อนครับ เพราะว่าแขกรับเชิญท่านนี้เขามีผลิตภัณฑ์และโอกาสดีๆมาฝากทุกท่าน นั่นก็คือผู้บริหารระดับ Diamond Grand Paradise คุณพเยาพยุงผลครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แน่นอนนะครับพี่ตีเมื่อกี้ผมเกริ่นเอาไว้บอกว่าผลิตภัณฑ์ของกิฟฟารีนเนี่ยสร้างรายได้ได้เยอะแยะเลย
ค่ะ
วันนี้ก็เลยอยากจะถามพี่ตีว่าที่เลือกมาโชว์ข้างหน้าเนี่ยมองอย่างเงี้ยรู้เลยว่าเป็นผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของเสริมอาหาร
ค่ะ ใช
ซึ่งผลิ่ตภัณฑ์เสริมอาหารนี่ผมเรียนย้ำนะครับว่าไม่ใช่ยา
ค่ะ
นะไม่ใช่มีสรรพคุณในการรักษาโรค แต่มีไว้สำหรับการดูแลสุขภาพ ในกรณีที่บางครั้งเราอาจจะทานอาหารไม่ครบนะพักผ่อนไม่เพียงพอก็อาจจะอยากได้ความสะดวกสบายในการรับประทาน
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้มีสรรพคุณใดๆในการรักษาโรคทั้งสิ้น
ค่ะ
พี่ตีมองว่ากลุ่มอาหารเสริมสุขภาพเนี่ยตลาดตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ถ้าทางทั่วๆไป
ได้รับความนิยมมากน้อยแค่ไหน
ชอบมาก
ชอบมาก
ดีมาก และกระแสที่แรงมาก
แปลว่า ผู้บริโภคยุคนี้สนใจเรื่องสุขภาพ
เยอะเลยค่ะส่วนมากจะหันมามองในเรื่องสุขภาพ
ครับ
เพราะว่าเอ่อถ้าเกิดมองโดยโดยรวมส่วนมากพี่ตีอยู่ระยอง
ครับ
ไม่ได้เข้าออกไปขยายงานที่อื่น ดังนั้นลูกค้าจะอยู่ทางนั้นหมด
ครับ ครับ
จุดเสี่ยงเยอะ
ครับ
ระยองโรงงาน
ครับ
อุตสาหกรรมนะคะ โลหะหนัก
ครับ
มาทางน้ำมาทางอากาศ
ครับ
มาทางอาหาร
ครับ เออ บางทีมลภาวะพวกนี้มันก็ทำให้เราอาจจะรับ เอ่อ สิ่งที่ไม่ค่อยดีเข้าสู่ร่างกาย
ใช่
ครับ
ดังนั้นน่ะคนระยองรู้ดีรู้ดีอยู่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 กับอกตัวเองเลยว่าอันอันเนี้ยคือเราเราเสี่ยงมาก
ครับ ครับ
ดังนั้นเนี่ยทุกคนต้องมีหน้าที่ปกป้องดูแลตัวเอง
เพราะฉะนั้นใครที่ใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางโอกาสเสี่ยงต่อการเกิดโรคเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ต้องตระหนักข้อนี้เลย พี่ตีก็เลยมองว่าทุกคนน่ะกลัวแก่
ค่ะ
กลัวตาย กลัวป่วย
ใช่ ใช่
ถูกไหมครับสามอย่างนี้และอีกอย่างอย่างที่สี่เขาบอกกลัวจน
ใช่ กลัวจน ดังนั้นน่ะก็เลยเหมาะเลย
กลัวแก่ กลัวตาย กลัวป่วย
<laughs> กลัวจน
กลัวจน เพราะฉะนั้นสี่อย่างนี้มนุษย์ทุกคนกำลังคิดเรื่องเหล่านี้อยู่
ค่ะ
วันนี้พี่ตีมีสินค้าตัวไหนที่พี่ตีมีความรู้สึกว่าสนุกสนานกับการเล่าเรื่องเหล่านี้
กลูต้า
ครับ
น้ำทับทิม
ครับ
ค่ะ
กลูต้าเคอร์คูมาซีอีน้ำทับทิม แล้วก็
แอสตาแซนทีน
แอสตาแซนทินนะครับซึ่งสาหร่ายแดงชนิดเม็ดนั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะอันนี้คือสวยเลย
กลุ่มเป้าหมายกลุ่มนี้เป็นใครครับพี่ อายุเท่าไหร่ เออ อยากรู้
ถ้าถ้ากลุ่มกลุ่มอันนี้ก็คือว่าอายุตั้งแต่ทั่วไปเลยตั้งแต่สามยี่สิบ
ทั่วไป ฮะ ยี่สิบ
ยี่สิบนี่ก็ต้องทานแล้วต้องดื่มแล้วคือกินใช้ที่บ้านไม่ต้องอะไรไปถึงยี่สิบก็ก็ทานแล้ว
ครับ คือกลูต้าก็ช่วยหลายคนศึกษางานวิจัย
ค่ะ
บอกว่าช่วยเรื่องผิว
ใช่
เพราะฉะนั้นวัยรุ่นสมัยนี้ ถ้าไปถามนักศึกษามหาลัยอยากวิ้งอยากวิ้งอ่า
ยาขาว ค่ะคือคนผิวผิวผิวสีเข้มก็อยากจะขาวใสวิ้งแต่ถ้าเกิดคนขาวอยู่แล้วอยากชมพูคือกลูต้าเนี่ยตอบโจทย์ได้หมดเลย
อ่า ครับ อ่าเพราะฉะนั้นผู้หญิงตั้งแต่วัยรุ่นขึ้นไปชอบหมด
ใช่ทีนี้พอมากูต้าปุ๊บเนี่ยเออวัยรุ่นชอบแล้ว
ครับ
แล้ววัยทำงาน
ครับ
วัยทำงานนี่จำเป็นต้องกินเลยเพราะว่าเชื่อไหมอาจารย์ส่งกูต้าหน้าโรงงานทีละลังสองลังแบกไปเลยแล้วถามว่าคนคนเขาก็สงสัยว่าเอ้ยทำไมรายได้รายได้งานประจำของเขาไม่เท่าไหร่ทำไมเขากินดื่มของพวกนี้ทำไมเขาทานอันนี้
ครับ <laughs> ครับ ครับ ครับ
คือเขาตระหนักกับตัวเขาเองอ่ะเพราะว่าอย่างโรงงานมีทินเนอร์มีโลหะหนักเขาจะมีปัญหาเรื่องปอด
ครับ
เขาจะรู้เลยบางบางคนบางบางบางท่านนะคะล้มทั้งทั้งที่ยังทำงานอยู่
ครับ
ยืนอ่ะล้มทั้งยืนอ่ะ
ครับ
แล้วก็เสียชีวิต
ครับ
แต่ถามว่าทำไมเขายังต้องทำอยู่ติคือคือตัวพี่เองก็ถามเขาเขาก็บอกไม่รู้จะทำอะไรเพราะอายุเยอะแล้ว
ครับ ครับ
ดังนั้นเนี่ยคือความเสี่ยงของเขาเยอะเขาก็เลยต้องมาช่วยในการดูแลตัวเองด้วยกลูต้าตัวนี้เลย
เพราะว่ากลูต้าเนี่ยถ้าดูตามงานวิจัยนะครับที่เราดื่มมันก็มีข้อดีอยู่แล้วแต่ว่ากลูต้าก็มีวิตามินซีด้วย
ค่ะ ค่ะ ใช่มี
มีวิตามินอีด้วย
ค่ะอันนั้นเรื่องผิว
นะแล้วก็หลายคนก็บอกว่าเออเคยมีรายงานวิจัยทางการแพทย์ที่เขาตีพิมพ์ว่ามีส่วนนะในการที่จะดูแลตับ
ค่ะ ใช่
นะถ้าเกิดยังไงก็ตามแต่เรารับประทานตัวนี้ไปคนที่มีอายุหน่อยเขาก็มีความรู้สึกว่าสุขภาพก็ดีผิวก็ดีก็ทานทานไปนะเราขายมาหลายปีแล้วด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ ค่ะใช่ไหมอาจารย์พอเขาทานแล้วก็เขาก็ปี้กระเป๋าอะหน้าตาเขามีเลือดมีเออมีสดสดชื่นขึ้นแบบเหมือนเหมือนต้นไม้ได้ปุ๋ยอะประมาณนั้นเลยแล้วเขาก็เลยบอกต่อคนในโรงงาน
ครับ อ่าสดชื่นขึ้น <laughs> ครับ
มันก็เลยเป็นสาเหตุที่ต้องส่งเป็นลังๆยกลังเลยโปรโมชั่นมีเท่าไหร่ก็คือจัดหมด
อ่า ครับ ทำไม
ค่ะ
ในกิฟฟารีนก็มีหลายรายการแต่พี่ตีบอกว่าสามตัวเนี้ยขอเลือกก่อนเธอ
ค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกก็คือมันอยู่ในอันดับหนึ่งของประเทศไทยก็คืออยู่ในจุดเสี่ยง
อยู่อ่าอยู่ในจุดเสี่ยง
ค่ะอยู่ในจุดเสี่ยงแล้วก็คืออีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเป็นจุดที่ว่าเศรษฐกิจดี
ครับ
ค่ะก็คือทางทางทางบ้านเราเศรษฐกิจดีมีรายได้สูง
ครับ ครับ
ในระระดับประเทศ
ครับ
เอ่อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเป็นสินค้าที่เราเปิดตลาดได้ง่ายมันมีโปรโมชั่นเป็นตัวล่อดังนั้นเราก็เลยเอาตัวนี้เข้ามาและผลผลพวงผลพวงของชุดนี้ก็คือทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จ
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
ก็คือนักธุรกิจก็เกิดขึ้นเยอะในระยอง
ครับ
แล้วก็มันมีรางวัลเยอะแยะเราก็ประสบความสำเร็จในการพิชิตรางวัลด้วย
อ่า อ่า
ก็เลยบอกว่าอันนี้ช่วยได้ทุกเรื่อง
ครับ
ค่ะสินค้ากลุ่มนี้ช่วยได้ทุกเรื่อง
ครับ
ค่ะ
พี่ตีมองว่า จะเล่าเรื่องสินค้าสามรายการเนี้ย
ค่ะ
มีวิธีการเล่าเรื่องยังไงที่พูดปั๊บแล้วโดน
ค่ะก็จะตอนตอนแรกเลยเอ่อถ้าเกิดเป็นน้ำทับทิม
เออ ครับ
ถ้าน้ำทับทิมนี้ก็จะเล่าเรื่องสุขภาพก่อน
ครับ
ก็คือตอนนี้นะ บ้านเราเป็นอย่างนี้ดูแลตัวเองหน่อยนะ
ครับ
คือคือคือห่วงใยอ่ะ
อืม
เอื้อมเอออาทรในเรื่องที่เขาต้องปกป้องตัวเขาเอง
ครับ
ซึ่งซึ่งพอพอนั้นปุ๊บเออก็นั่นน่ะสิทุกคนรู้ดี แล้วพอนั้นปุ๊บมันมีตัวช่วย
ครับ
มันมีตัวช่วยทั้งทั้งที่เขาก็มีอย่างอื่นอยู่แล้ว แต่เรานำเสนอผลิตภัณฑ์ของเราอย่างเช่นน้ำทับทิมอย่างกลูต้า
ครับ
เรานำเสนอเรื่องงานวิจัย นำเสนอเรื่องคนที่ประสบความเอ่อคนที่มีประสบการณ์ในการดื่ม
ครับ
ดื่มอยู่แล้วเป็นยังไง
ครับ
ก็คือมีสุขภาพที่ดีขึ้นเขาก็หันมามอง
ครับ
และที่สำคัญที่สุดก็คือมันเป็นโอกาส
ครับ
มันเป็นโอกาสที่ว่าเขามองเห็นเลยว่าคนทุกคนต้องดื่มอ่ะ คนทุกคนต้องดูแลตัวเองอ่ะ
อืม ครับ
แล้วเสร็จแล้วเงินเนี่ยมันจะหลั่งไหลเข้ามาเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าเขามาหันมาทำเป็นธุรกิจกับเรา
ครับ อ่าจากเดิมบริโภคเฉยๆเขาก็บริโภคไปแต่พี่ตีนำเสนอด้วยว่าเนี่ยเนี่ยเรามีโอกาสอยู่นะถ้าเราเป็นผู้บริโภคแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นของที่มีประโยชน์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
ยังมีคนอีกหลายๆคนที่เขารอคำแนะนำจากเรา
ค่ะ
และถ้าเขาเข้าใจถึงคอนเซปต์ของธุรกิจเขาจะรู้ว่าสามรายการนี้ทำธุรกิจได้
ใช่คำเพราะว่าทุกคนต้องดื่มอ่ะ
ครับ
พอพอเขาพอเขาดื่มหรือเขาเขาเขาเอาไปใช้แล้วเนี่ย ไม่มีใครหรอกที่จะไม่ซื้อซ้ำ
เออผมอยากรู้บางคนเขาเกรงใจพี่ตีอ่ะช่วยซื้อซะหน่อยแต่ส่วนใหญ่พี่ตีบอกเดี๋ยวนี้คนซื้อกับพี่ไม่ค่อยเกรงใจพี่แล้วซื้อเพราะอยากได้สินค้า
อ่ะ ใช่โทรโทรตามทวงอะไรประมาณอย่างนั้น แล้วก็ไปซื้อเอง
<laughs> ฮะ ครับ
บางทีก็งอน บางทีก็งอน
ครับ
เราตาเราบริการไม่ทันงอน
ครับ
เอ่ออยู่ที่ไหน เออเอามาส่งไหมก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปซื้อเองแล้วนะอะไร
ผมพูดอย่างนี้ได้ไหมว่าหลายคนที่เขากลัวการขายเนี่ยเขากลัวว่าเราต้องไปง้อคนอื่นแต่เท่าที่ผมสัมผัสกับพี่ตีพี่ตีบอกว่าอาจารย์เชื่อไหมคนนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โทรมาเนี่ยสั่งของเราจะว่าไปแล้วเนี่ยเขาเนี่ยแทบจะง้อเราให้เราเอาของไปให้แทบจะให้เราไปซื้อให้ด้วยซ้ำมันเป็นไงครับพี่เพราะหลายคนกลัวการขายเพราะกลัวจะต้องไปง้อคน
ค่ะ ค่ะใช่ ค่ะ เมื่อเมื่อก่อน
แต่พี่ตี เล่ามาเหมือนกับคนอื่นสิกำลังจะมาขอให้เราช่วย
ค่ะเรื่องเรื่องการกลัวเนี่ยเพราะว่าพี่ติก็มีความรู้สึกเหมือนนั้นแบบนั้นเมื่อก่อนแล้วไม่กล้าออกไปไหนไม่กล้าคือไปแล้วเกรงใจจะคุยกับเขาเหมือนกับว่าเราจะไปขายของให้เขาซึ่งพี่ติไม่ชอบ
ครับ ครับ ครับ
อ่าแล้วเสร็จแล้วพอพอมาได้ฟัง upline upline เล่ามั่งบริษัทมาอ๋อเข้าใจว่าเข้าใจว่านี่แหละคือการหยิบยื่นโอกาส
ครับ ครับ
เราเอาสิ่งดีๆไปหยิบยื่นให้เขาเราเอาโอกาสดีๆไปไปให้เขา
ครับ ครับ
ดังนั้นพอความคิดเปลี่ยนพอความคิดเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยมั่นใจ
อืม
พอมั่นใจปุ๊บเนี่ยคนคนที่เขาต้องการคือคนเป็นโรคคนที่ป้องกันตัวเองคนที่อยากสวยคนที่อยากใส
ครับ
เราไปให้เขาทั้งนั้นเลย
อืม
ค่ะแล้วเราก็เลยมีความสุขพอเรามีความสุขปุ๊บเขาก็เลยรับว่าเออใช่แล้วคนอื่น downline เขาก็มีความรู้รู้สึกเหมือนเราเหมือนกัน
ครับ
ดังนั้นก็เลยการเป็นการขยายงานอย่างมีความสุขไม่ต้องกลัวงานขาย
ครับ อ่าดูเหมือนพอทัศนคติเปลี่ยน
ค่ะ ค่ะ
ความสำเร็จเกิดขึ้นเลย
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับเราจะมา ล้วงลึกถึงเทคนิคพิเศษว่าพูดยังไงจะทำให้เขารู้สึกว่าสนใจผลิตภัณฑ์ตัวนี้และเชื่อมไปยังผลิตภัณฑ์ตัวอื่นๆด้วยนะครับเราจะมาคุยกันต่อในช่วงหน้านะครับ
ค่ะ